บทที่ ห้าพันสิบแปด ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเย่เชนและลังฮงจูนกลับมาที่สหรัฐอเมริกาด้วยกัน เครื่องบินลงจอดที่เมืองพรอวิเดนซ์เป็นครั้งแรก และหลังจากที่เย่เฉินลงจากเครื่องบิน มันก็บินขึ้นอีกครั้งทันทีโดยพาหลางหงจุนหงหวู่และเฉินซีไคไปยังซิลิคอนแวลลีย์ เหตุผลที่ฮง ดับเบิลยู และเชนเซไกได้รับอนุญาตให้มาพร้อมกับลังฮงจูนนั้นส่วนใหญ่ก็เพื่อปกป้องความปลอดภัยส่วนบุคคลของลังฮงจูน ท้ายที่สุดก็เพื่อหารือเกี่ยวกับธุรกิจพันล้านดอลลาร์และไม่แน่ใจว่า เมยุเซินมีสิ่งแปลกปลอมอื่นๆในสหรัฐหรือไม่ก่อนหน้านี้ เมื่อทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันเย่เชนจึงค่อนข้างโล่งใจ เย่เชนลงจากเครื่องบินเพียงลำพัง และขับรถกลับไปที่โรงแรมที่เขาและเซี่ยวจูรันพักอยู่ ในอีกไม่กี่วันต่อมาเขาขอให้เฟเค็กซินช่วยส่งชุดยาและในขณะที่เซี่ยวจูรันอยู่ในชั้นเรียนในระหว่างวัน เขาได้ปรับปรุงยาเม็ดเซนซูเอจิวซินชุดใหม่ หลังจากนั้นเขาผสมยาเป่ยหยวนหนึ่งเม็ดกับยาฟื้นฟูสองเม็ดเข้าด้วยกัน และผสมกับวัตถุดิบทางการแพทย์จำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่สำหรับสมรรถภาพทางกาย และหลอมรวมเม็ดยาหลายพันเม็ดที่มีพลังยาเพียงพอและพลังงานทางจิตวิญญาณเล็กน้อย ฤทธิ์ทางยาของยาอายุวัฒนะชนิดนี้ไม่ดีเท่ากับยาเซนซูเอจิวซินพิวแต่มันสามารถละลายพิษในร่างกายของทหารและองครักษ์อัศวินที่ตายเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย และช่วยให้พวกเขาทำลายพันธนาการที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างสมบูรณ์ หลายร้อยปี นอกเหนือจากการเตรียมยาแก้พิษแล้ว เย่เฉินยังได้จัดทำแผนปฏิบัติการสองชุดสำหรับตัวเขาเอง ทางออกที่ดีกว่าคือการมองหาโอกาสในทะเลเพื่อแอบเข้าไปในเรือบรรทุกสินค้าที่บรรทุกยาแก้พิษยึดเส้นทางขนส่งยาหาทางได้รับความลับในระดับที่สูงขึ้นเกี่ยวกับองค์กรนี้ จากนั้นมองหาโอกาสที่จะทิ้งยาแก้พิษ ทางเลือกคือหาทางแอบเข้าไปในเหมืองทองแดง รอให้ทูตจีดูได้รับยาแก้พิษจากนั้นโจมตีทูตจีดูอย่างเงียบๆ ข้อดีของแบบแรกไม่ใช่แค่ความสามารถในการติดต่อกับบุคลากรระดับสูงเท่านั้น แต่ยังเป็นขั้นตอนที่เร็วขึ้น ด้วยวิธีนี้หากแผนนี้ล้มเหลวคุณสามารถเลือกอย่างหลังได้แต่ถ้าอย่างหลังเป็นอย่างแรก ทางเลือกโดยพื้นฐานแล้วไม่มีทางเลือกอื่นที่เหมาะสม สำหรับวิธีการขึ้นเรือบรรทุกสินค้าที่กำลังเคลื่อนที่อย่างเงียบๆเย่เฉินก็คิดถึงแผนการที่เป็นไปได้ และแจ้งวานโพจุนถึงคำขอของเขาล่วงหน้า เพื่อที่เขาจะได้เตรียมตัวล่วงหน้า สี่วันต่อมา ด้วยเหตุผลที่ผ่านการทดสอบแล้วว่า แสดงฮวงจุ้ยให้ลูกค้าเห็น เย่เฉินบอกลาเสี่ยวชูหรานชั่วขณะสะพายเป้กันน้ำสีดำขึ้นเครื่องบินคองคอร์ดบินตรงจากพรอวิเดนซ์และมุ่งหน้าสู่เบรุตเมืองหลวงของเลบานอน เบรุตตั้งอยู่ทางด้านตะวันตกสุดของตะวันออกกลางและบนชายฝั่งด้านตะวันออกสุดของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมด เมืองนี้หันหน้าไปทางไซปรัสอีกฟากของทะเล และระยะทางที่สั้นที่สุดคือเพียง สองร้อย กิโลเมตร เมื่อเย่เฉินมาถึงเบรุตก็มืดแล้ว และกองทัพว่านโปก็รอต้อนรับเขาอยู่ที่นี่แล้ว ครั้งแรกที่เขาเห็นเย่เชนเขารายงานเย่เชนฮุย คุณเย่ทหารม้าเซี่ยวทั้งเจ็ดและห้าสี่เจ็ดได้เตรียมการขึ้นเรือล่วงหน้าแล้ว หลังจากข้ามคลองสุเอซจุดหมายแรกคือไซปรัสฉันจึงใช้เฮลิคอปเตอร์ส่งคนขึ้นเรือล่วงหน้าที่คลองสุเอซ และพวกเขาก็จะมาถึงลิมาโซลซึ่งเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในไซปรัสภายในวันนี้ เย่เชนพยักหน้าและถามเขาว่าเหมืองทองแดงของพวกเขาอยู่ในลิมัสโซลใช่ไหม ใช่ วันโพจุนกล่าวว่า ตำแหน่งเฉพาะของเหมืองทองแดงอยู่ห่างจากลิมาซอนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สามสิบ กิโลเมตรตามแนวชายฝั่งเหมืองมีท่าเทียบเรือของตัวเอง เย่เฉินถามอีกครั้ง คุณทราบหรือไม่ว่าเรือที่ส่งเสบียงออกจากตุรกีอยู่ที่ไหน ฉันคิดออกแล้ว วันโพจุนกล่าวว่า ตามข้อมูลการขายของเหมืองทองแดง แร่ทองแดงทั้งหมดที่พวกเขาผลิตได้นั้นถูกขายให้กับโรงหลอมทองแดงในจังหวัดฮาเทประเทศตุรกีเพื่อลดต้นทุนการขนส่งฉันได้ซื้อ เรือบรรทุกสินค้าขนาด แปดพัน ตันซึ่งใช้เป็นพิเศษในการขนส่งแร่ทองแดงจากไซปรัส นอกจากนี้เส้นทางการเดินเรือของพวกเขายังถูกกำหนดไว้อย่างมาก นั่นคือจากอิสเคนเดอร์ในฮาเตโพรวินซ์ ท่าเรือลอนดอนของตุรกีไปยังท่าเรือของลิมัสโซคอปเปอร์ไมล์การเดินทางทั้งหมดนั้นเกี่ยวกับ สองร้อยสิบ ไมล์ทะเลหรือเกือบ สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร เย่เชนถามเขาว่า คุณเข้าใจเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเรือลำนี้หรือไม่ เข้าใจแล้ว ว่านโพจุนอธิบายว่า ข้อมูลการลงทะเบียนของพวกเขาเป็นทางการมากดังนั้นจึงสามารถค้นหาข้อมูลของเรือได้ มันจึงเกิดขึ้นที่อี้สือชิปปิ้งมีเรือจากตะวันออกของไซปรัสไปยังตุรกี และยังมีเรือที่ส่งคืนด้วย เราได้ตรวจสอบข้อมูลเรดาร์เดินเรือของเรือเหล่านี้ ในเรดาร์เดินเรือเราพบข้อมูลตำแหน่งของเรือลำนี้ เรือลำนี้ออกจากท่าเรืออิสเคนเดรุนเมื่อกว่าหกชั่วโมงที่แล้วและขณะนี้ได้ออกไปแล้ว ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วและเราจะมาถึงลิมาซอนในอีกกว่าสามชั่วโมง บทที่ ห้าพันสิบเก้า ตกลง เย่เฉินนบยักหน้าเล็กน้อยและถามอีกครั้ง เรือเร็วเตรียมไว้สำหรับฉันพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ว่านโพจุนกล่าว ตามคำขอของคุณเรือสปีดโบ๊ทที่ติดตั้งเครื่องยนต์ติดท้ายเรือเมอร์คิวรี่หกตัวได้เตรียมไว้แล้วและทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เย่เชนพูดทันที พาฉันไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ว่านโพจุนพาเย่เฉินไปยังแนวชายฝั่งที่ไม่มีใครอยู่ ในเวลานี้รถกระบะดัดแปลงขนาดใหญ่จอดอยู่บนชายหาด ด้านหลังของรถกระบะหันไปทางทะเล และสิ่งที่ยาว หกถึงเจ็ด เมตรที่ห่อด้วยผ้าใบกันน้ำสีดำติดอยู่ที่ด้านหลังพร้อมกับรถพ่วง ว่านโพจุนยกผ้าใบกันน้ำขึ้นและมองเห็นเรือสปีดโบ๊ทคล่องตัว ว่านโพจุนถามเย่เฉินทันที คุณเย่ คุณต้องการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันไปกับคุณไหม เย่เฉินโบกมือ ฉันไปเองได้คุณสามารถขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อขึ้นเรือเพื่อพบกับคนอื่นในภายหลัง และฟังคำสั่งของฉันบนเรือ ว่านโพจูนบยักหน้าหยิบกระเป๋าเป้ออกมาจากห้องโดยสาร และพูดกับเย่เฉิน คุณเย่ทุกสิ่งที่คุณต้องการให้ฉันเตรียมพร้อมแล้ว และเครื่องสื่อสารผ่านดาวเทียมก็อยู่ข้างในด้วย ตกลง เย่เฉินกระโดดขึ้นเรือทำความคุ้นเคยกับการทำงานของเรือเร็ว และพูดกับว่านโพจุนว่า โพจุนไปทิ้งเรือลงทะเล หวัดดีคุณเย่ วันโพจันขับรถกระบะแล้วค่อยๆทิ้งโครงเรือโยงด้านหลังลงทะเล เมื่อเรือสปีดโบ๊ทแล่นเข้าสู่น้ำ เรือทั้งลำก็ลอยขึ้น เย่เชนสตาร์ทเครื่องยนต์และเสียงของแวนโพจุนมาจากผู้สื่อสารโดยกล่าวว่า คุณเย่คุณสามารถไปถึงเส้นทางของเรือลำนั้นได้โดยขับรอเรือถอถุง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรตามทิศทาง สามร้อยยี่สิบ เขาควรจะสามารถไปถึงกำหนดสถานที่เร็วกว่าครึ่งชั่วโมง ตกลง เย่เชนพูดกับแวนโพจุนผ่านเครื่องมือสื่อสาร โพจุนเจอกันที่ไซปรัส ท้ายที่สุดเขาบังคับเรือสปีดโบ๊ทออกสู่ทะเล จากนั้นเลี้ยว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบนผิวน้ำทะเลและแล่นไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอันกว้างใหญ่ หลังจากผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมง เย่เฉินก็มาถึงตำแหน่งที่กำหนดไว้ในแผนที่เส้นทางแล้ว หลังจากที่เขาหยุดเรือเร็วห่างจากสนามประมาณหนึ่งไมล์ทะเล เขาก็เปิดห่อที่วานโพจุนเตรียมไว้ให้ตัวเอง แล้วหยิบชุดนอนสีดำกันน้ำออกมา หลังจากนั้นเขาเปลี่ยนเป็นชุดนอนดับเครื่องยนต์ของเรือเร็วและแม้กระทั่งปิดเรดาร์นำทางบนเรือ เสียงของว่านโพจุนดังมาจากเครื่องสื่อสารดาวเทียมในเวลานี้ คุณเย่เรือลำนั้นอยู่ห่างจากคุณไม่ถึง ยี่สิบ ไมล์ทะเลเราจะตรวจสอบตำแหน่งแบบเรียลไทม์และรายงานให้คุณทราบทันเวลา ประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อมาเย่เฉินก็มองเห็นแสงไฟของเรือบรรทุกสินค้าที่ระดับน้ำทะเลแล้ว หลังจากยืนยันกับว่านโพจุนว่าเรือลำนี้เป็นเรือที่เขากำลังมองหา เขาก็สะพายเป้กันน้ำล็อกหัวเข็มขัดระหว่างสายรัดทั้งสอง และจ้องไปที่เรือบรรทุกสินค้าที่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆเมื่อคู่ต่อสู้อยู่ห่างจากเขาไม่ถึงสองไมล์ทะเลเย่เฉินใช้ใบมีดเจาะวิญญาณเพื่อตัดเรือเร็วอย่างเด็ดขาด เมื่อเรือเร็วจมลงทะเลเขาก็ฉีดพลังวิญญาณไปที่เท้าของเขา และใช้พลังงานวิญญาณเพื่อใต้ฝ่าเท้าของเขาระเบิดตัวเองอย่างสมบูรณ์ผู้คนยืนขึ้นเหนือทะเล ทันทีหลังจากนั้นเขาก็ควบม้าเข้าหาสินค้าที่กำลังเคลื่อนที่ราวกับกำลังเดินบนพื้นราบในทะเล